ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่สี่วัสดุรอบตัวเรา เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เรื่องการดูดซับน้ำ การดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ มีดังนี้นะคะ ก็คือวัสดุบางชนิดสามารถดูดซับน้ำได้ และวัสดุบางชนิดไม่สามารถดูดซับน้ำได้ ซึ่งวัสดุเหล่านี้ถึงจะดูดซับน้ำได้หรือไม่ได้นะคะ ก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันไป ยกตัวอย่าง เช่น สมบัติในการดูดซับน้ำได้นะคะ เช่น กระดาษชำระ หรือว่าผ้าเช็ดตัวนะคะ เราก็เอามาใช้ประโยชน์ สมมติว่าเราอาบน้ำตัวเราเปียกใช่ไหมคะ เราก็นำผ้ามาเช็ด ผ้าก็ดูดซับน้ำได้ ก็เกิดประโยชน์ ส่วนวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำ ยกตัวอย่างเช่น วัสดุที่ทำจากแผ่นยางพลาสติก เราก็นำมาทำเป็นร่ม เพื่อที่จะกันฝนไม่ให้เราเปียกฝนแบบนี้ก็จะเกิดประโยชน์นะคะ อ่านี่คือตัวอย่างนะคะที่คุณครูพูดถึงคือผ้าดูดซับน้ำได้ อ่าใช้ทำเป็นผ้าเช็ดตัวหรือว่าพลาสติกไม่ดูดซับน้ำใช้ทำเป็นร่ม ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน อัดคลิปการทดลองของนักเรียนเองนะคะ อ่า ส่งคลิปนะคะวันนี้ให้ส่งคลิป อ่าหนึ่งคลิปนะคะ ในหนึ่งคลิปคือหนึ่งอ่าบอกชื่อ นามสกุล ชั้น อพอบอกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ นำจานมานะคะ จานมาหนึ่งใบ แล้วก็เทน้ำลงไปในจาน หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้นักเรียนนำผ้าเศษผ้ามา เอาเศษผ้าจุ่มลงในน้ำนะคะ แล้วให้บอกว่าผ้าดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำนะคะ สอง นำ ไม้ไอติมหรือ ไม้ลูกชิ้นนะคะ จุ่มลงไปในจานน้ำ แล้วบอกว่าดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำนะคะ และ ชิ้นที่สามนะคะก็คือ พลาสติกนะคะ หลอดพลาสติกให้นักเรียนจุ่มลงไปแล้วบอกว่าดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำ ตัวอย่างนะคะ เช่นอัดคลิปก็ ก็อัดคลิปให้เห็นหน้านักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ก็บอกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรสาสมมุตินะคะ วันนี้หนูจะมาทำการทดลอง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ โดย มีจาน หนูก็เทน้ำลงไป ดูนะคะ ก็จุ่ม ผ้าลงไปในน้ำ แล้วบอกว่าน้ำดูดซับกับผ้านี่ดูดซับน้ำไหม อันที่สองก็คือไม้ไอติมดูดซับน้ำไหม แล้วอันที่สามจุ่มหลอดพลาสติกแล้วบอกว่าดูดซับน้ำไหม แค่นี้นะคะในคลิป ที่จะส่งคุณครู ค่ะสำหรับงานในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ